โอ้นี่นะคะ <coughs> วันนี้ <laughs> วันนี้วันที่ 29 เดือนกรกฎาคมนะคะ พศ 2566 ตอนนี้ก็ใกล้ๆเที่ยงแล้วนะคะ ก็พากันมางานแต่งงานของน้องถ้วยฟูนะคะ อยู่อำเภอเวียงสา แต่ระหว่างทางก็จะผ่านอำเภอร้องกวาง อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบเคยอยู่มาก่อนค่ะ เมื่อ 40 ปีก่อนนะคะ ตอนนั้นก็อายุประมาณเท่าไหร่นะ 10 ขวบเนาะมาตอนนั้นมาอยู่ป.4 ที่อำเภอร้องกวางนะคะ แล้วก็ อยู่ได้ 2 เดือน <laughs> อยู่ได้ 2 เดือนอยู่ไม่ได้ <laughs> กลับลำปางนะคะ อันนี้พามาที่อุทยาน น้ำตกนะคะ เป็นน้ำตกห้วยโลง อยู่เขตอำเภอร้องกวางค่ะ เคยมาสมัยเด็กๆนะคะ ก็จะผ่านไปน่านนะคะ น่านก็จะผ่านขึ้นไปอีกประมาณ 40 กิโลก็ถึงนะคะ ก็โอ้เด็กๆมาเที่ยวน้ำตกกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ เห็นไหมเห็นน้ำตกสายข้างในไหมสวยเนาะ <laughs>